ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดศูนย์สองเก้าสองหก ครับเลขล่างก็ออกสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาเข่าตะเลกวิ่งพี่น้องจับคู่หลุดนะครับ นี่นะครับ วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูด แปดกับสองเนาะพี่น้องเนาะแปดกับสองกับมาสองนะครับ สองสามสองแปดพี่น้องเอ้ยออกสองหก ห้าเก้าหกเก้า ออกสองเก้า นะครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับประจำพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เดี๋ยวมันโทรศัพท์มันนะพี่น้อง สองกับห้านะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง หนึ่งสี่ สองห้า สองสามนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดสอง ห้าสามนะครับ สามเจ็ดนะครับ ครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเน้นสี่หางนะครับ เอาขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูดสองกับห้ามานับกันบ่พี่น้อง ครับจับคู่มีสองหานำ เอาหนึ่งสี่สองห้าสองสาม เจ็ดห้าเจ็ดสองห้าสามสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นกันหนึ่งสี่สองห้าเจ็ดห้าห้าสาม นะครับ เอามักชอบตัวใดกับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาให้ ครับเลขลาววันศุกร์พี่น้องเจ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปด วิ่งสองกับห้า ครับหนึ่งสี่สองห้าสองสามเจ็ดห้าเจ็ดสอง ห้าสามสามเจ็ด นี่นะครับ เซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม